อย
ครับเฮงอวันเชิดครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เรามาเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อวันเชิดครับ
อยู่
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีที่เดิมเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
อันนี้มีน้องแล้วก็ มีพี่รู้จักมาซ้อมให้
อ๋อมาช่วยกันที่นั่น
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
44 45
มวยสไตล์อะไรครับ
เข้าใน
วันนี้เลยต้องมาเจอดาวเด่นเขาว่าเคยเจอกันมาเหรอ
ครับ เคย
นานยัง
นานครับ
ประมาณ2 ปี 3 ปีได้ไหม
มัน ปีกว่า
ปีกว่าตอนนั้นต่อยกันเวทกี่กิโล
ๆประมาณ41ครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้นที่เจอเขา
ตอนนั้นต่อยแถวบ้านนอกแพ้คะแนน
อ๋อเคยแพ้เขามาวันนี้เลยมาต่อยที่เมืองกรุง
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ได้
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้แล้วตอนวันนี้ต่อยเวทได้42กับ42.5 เขาต่อยเราครึ่งกิโลโอ้ได้เปรียบครึ่งกิโลเลยแล้วเมื่อเช้ามาเป็นไง
ครับ ผ่านพอดีไป
มาพอดีผ่านเรียบร้อยและล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่
วันนั้นต่อยกับ
อะไรจำไม่ได้
เป็นไงบ้างวันนั้นชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะไปเวทกี่กิโลวันนั้น
42 ครึ่งครับ
อ๋อก็เวทนี้เลยก็เลยสบายๆร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกลับบ้านนะพร้อมมาล้างตาเขาเลย
ครับ
วันนี้มั่นใจ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
กรมมาโล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่ละ
จะหลักร้อยแล้วครับ
คนจังหวัด
สิงห์บุรีครับ
เด็กสิงห์บุรีเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ติดตามนะครับเฮงอวันเชิดครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะพร้อมมาล้างตาโดยตรงเลย
ครับ ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ไปครับ